เฌอปราง อารีกุล เกิด 2 พฤษภาคม พ.ศ. 2539 เป็นสมาชิกของ BNK48 วงไอดอลหญิงในประเทศไทยเป็นสมาชิกรุ่นแรกของวง เป็นหัวหน้าคนแรกและคนปัจจุบันของวง และเป็นผู้จัดการคนปัจจุบันของวง เฌอปรางเกิดเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 2539 ที่อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลาต่อมาเฌอปรางและครอบครัวได้ย้ายเข้ามาอยู่ในกรุงเทพมหานคร เมื่ออายุ 5 ปีศึกษาระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนรุ่งอรุณ แล้วพบว่าตนเองชอบทางด้านวิทยาศาสตร์ การทดลองและคำนวณต่างๆ จึงอยากเป็นครูและนักวิทยาศาสตร์ นอกจากนี้เฌอปรางยังได้รับหน้าที่เป็นหัวหน้าเชียร์ลีดเดอร์ และดรัมเมเยอร์ของโรงเรียนทุกปี เมื่อปีพุทธศักราช 2556 เธอได้เข้าศึกษาต่อในสาขาวิชาเคมี ภาควิชาวิทยาศาสตร์ วิทยาลัยนานาชาติ มหาวิทยาลัยมหิดล ในช่วงปี 2 และ 3 เฌอปรางได้รับหน้าที่เป็นผู้ช่วยวิจัย โดยในปีพุทธศักราช 2560 เฌอปรางได้ร่วมงานวิจัยเรื่อง การทดลองขวดสีน้ำเงิน จนได้รับการตีพิมพ์ในวารสารวิทยาศาสตร์ Royal Society Open Science ของสหราชอาณาจักร เมื่อเดือนพฤศจิกายน จนกระทั่งสำเร็จการศึกษาในปีพุทธศักราช 2562 โดยสามารถทำคะแนนจนได้รับเกียรตินิยมอันดับ 2 ด้วยเกรดเฉลี่ย 3.46 พิธีพระราชทานปริญญาบัตรเมื่อวันที่ 2 ตุลาคม พุทธศักราช 2562 เธอมีความสนใจและชื่นชอบวงไอดอลญี่ปุ่น AKB48 AKB48 และ AKB48 Group จากการที่เธอชื่นชอบอนิเมะเรื่อง AKB 0048 ที่อ้างอิงถึงกลุ่มดังกล่าว เธอเข้าร่วมออดิชั่นสมาชิกวง BNK48 เมื่อเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2559 โดยเธอได้รับการคัดเลือกเป็นหนึ่งใน 29 คนในสมาชิกรุ่นแรกจากผู้สมัครทั้งหมดหนึ่ง ในเดือนเมษายน พุทธศักราช 2561 เฌอปรางได้ลงสมัครในงานเลือกตั้งเซมบัตสึประจำซิงเกิลที่ 53 ของวง AKB48 ซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่เปิดโอกาสให้สมาชิกวงใน 48 กรุ๊ปทั้งหมดได้ลงเลือกตั้งและร่วมทำเพลงกับวง AKB48 ซึ่งเฌอปรางสามารถทำคะแนนติดอันดับที่ 39 ซึ่งอยู่ในฐานะ Next Girl ของซิงเกิลนั้น ซึ่งได้ร่วมร้องและแสดงในมิวสิกวิดีโอเพลง Tomodachi Janeko ร่วมกับวง AKB48 วางจำหน่ายในวันที่ 19 กันยายน พุทธศักราช 2561 นอกจากนี้เฌอปรางก็ได้รับเลือกให้เป็นเซนเตอร์ของเพลง คอยเซรู Fortune Cookie ในยูนิต World Senbatsu ซึ่งแสดงร่วมกับวงพี่สาวในงานก่อนการประกาศผลเลือกตั้ง ซึ่งจัดขึ้นในเมืองนางโงยะ ประเทศญี่ปุ่น เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2561 ต่อมาวันที่ 19 ตุลาคม พุทธศักราช 2561 เฌอปรางได้ลงสมัครในการเลือกตั้งทั่วไปเซมบัตสึ BNK48 ประจำซิงเกิลที่ 6 ซึ่งในการประกาศผลด่วนครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 เฌอปรางได้คะแนนอยู่ในอันดับที่ 1 มาตลอด รวมถึงในงานประกาศผลการเลือกตั้งทั่วไปเซมบัตสึ BNK48 ประจำซิงเกิลที่ 6 วันที่ 26 มกราคม 2562 เธอได้อันดับที่ 1 และได้เป็นเซนเตอร์ในเพลงหลักซิงเกิลที่ 6 ในชื่อว่า Beginner นอกจากนี้วันต่อมาในคอนเสิร์ต AKB48 Group Asia Festival 2019 in Bangkok เฌอปรางได้รับเลือกเป็นเซนเตอร์ของเพลง Heavy Rotation ในยูนิตพิเศษ World Senbatsu WRD 48 ซึ่งแสดงร่วมกับวงพี่สาว AKB48 และวงน้องสาวต่างประเทศอีก 5 วง วันที่ 19 เมษายน พุทธศักราช 2563 เฌอปรางเข้าร่วมการเลือกตั้งทั่วไปเซมบัตสึ BNK48 ประจำซิงเกิลที่ 9 ซึ่งเธอได้อันดับที่ 2 ด้วยคะแนน 71 เฌอปรางมีผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตจากค่าย GDH 559 แนวระทึกขวัญแฟนตาซีเรื่องโฮมสเตย์กำกับโดยภาคภูมิ วงศ์ภูมิ ซึ่งเคยมีผลงานกำกับภาพยนตร์อย่างชัตเตอร์ กดติดวิญญาณ เฌอปรางเป็นสมาชิกคนหนึ่งของวง BNK48 ที่มีผู้ติดตามเธอเป็นจำนวนมาก และในงานจับมือของ BNK48 ทุกครั้งที่ผ่านมา มักมีแฟนคลับมากมายมารอต่อแถวคิว จับมือกับเฌอปรางยาวที่สุด เพราะหลายๆ คนคิดว่าเธอคือภาพลักษณ์ของวง BNK48 ในเดือนสิงหาคม 2560 ได้เกิดเหตุการณ์อุทกภัยในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย รูปภาพพร้อมลายเซ็นของเธอและสมาชิก BNK48 คนอื่นๆ ได้รับการประมูลเพื่อระดมทุนเพื่อสมทบกับมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพา ยามยากสภากาชาดไทย ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในภาคอีสาน โดยรูปของเฌอปรางภาพเดียวได้รับการประมูลไปในราคา 77 ในปี 2561 กลุ่มแฟนคลับของเฌอปรางได้ระดมทุนประมาณ 600,000 บาทสร้างห้องสมุดและห้องคอมพิวเตอร์วิทยาศาสตร์ ที่โรงเรียนบ้านป่าแดด อำเภอสันติสุข จังหวัดน่าน โดยตั้งชื่อตามชื่อของเธอเอง ซึ่งเฌอปรางได้ให้สัมภาษณ์ว่าเป็นการสานต่อความตั้งใจของตนให้เป็นรูปธรรม เธอสนใจการแต่งตัวคอสเพลย์มาตั้งแต่อายุ 16 ปี นอกจากนี้เธอยังสามารถเล่นไวโอลิน ผลงานเพลงปี 2560 BNK48 ซิงเกิลอยากจะได้พบเธอ เซมบัตสึครั้งแรก ซิงเกิลคุกกี้เสี่ยงทาย ปี 2561 ซิงเกิลวันแรกอัลบั้ม River ซิงเกิล เธอคือเมโลดี้ปี 2562 ซิงเกิล Beginner เซนเตอร์เพลงหลักครั้งแรก อัลบั้ม Bye Bye นายพลาสติก คอมมิเจ็ด Go Green เพลงประกอบโฆษณา 7-Eleven รณรงค์ลดใช้ถุงพลาสติก ซิงเกิลจาบาจา ซิงเกิล 77 ดินแดนแสนวิเศษเซนเตอร์ปี 2563 ซิงเกิล High Tension ซิงเกิลอีทไลเพลงประกอบภาพยนตร์ BNK48 One Take ซิงเกิล Heavy Rotation อัลบั้มเธอนั่นแหละ Can You ปี 2564 อัลบั้ม วาโรตพีเพิลซิงเกิล ดีอะซิงเกิลไซโยนาราคอนอวักปี 2561 โทโมดาชิ เจไนคอตำแหน่ง Next Girls ร่วมร้องและแสดงใน MV ผลงานการแสดงภาพยนตร์ ปี 2561 BNK48 Girls Don't Cry บาทบาทตัวเอง และโฮมสเตย์ บทบาทพริมา วงสุทิน พาย ปี 2562 ดัก ลูก 02 Study with Me บทบาทเบล ปี 2563 BNK48 One Take บทบาทตัวเอง ปี 2565 SLR กล้องติดตาย บทบาทน้ำ ละครซีรีส์ ปี 2562 One Year 365 วัน บ้านฉัน บ้านเธอบทบาท เพชรดา อรุโณทัย เพชร ปี 2563 แคทเลโย ทีวี 1 และ 2 บทบาทเพลง ปี 2566 บุษบาลุยไฟ บทบาท ลำจวน และ Thank You Teacher บทบาทคูโกะ ผลงานพากย์เสียงปี 2560 BNK48 Sweet Call และปี 2561 BNK48 Stucky Bird ผลงานรายการโทรทัศน์ ปี 2560 รายการ BNK48 เซนพายและ BNK48 Show ช่อง 3 HD ปี 2561 รายการ Victory BNK48 ช่อง Workpoint ผลงานมิวสิกวิดีโอ เพลงชูกระชูพงจักรพิฐานพร ปี 2561 เพลงหัวใจที่มืดมิด Black Heart Seal ปี 2562 เพลงไม่ควรมีคนเดียว Another You ผลิตโชค อายนบุตรปี 2563 เพลงพี่ชาย Today Ago Kid ผลงานแสดงคอนเสิร์ต 31 มีนาคม ถึง 1 เมษายน 2561 คอนเสิร์ต BNK 48 1 เซนคอนเสิร์ต Star Tour จัดที่ไบเทคบางนาฮอลล์106 คอนเสิร์ตครั้งแรกอย่างเป็นทางการของวง 16 มิถุนายน 2561 คอนเสิร์ต AKB 48 53 RD Singles Sekai Senbatsu Sousenkayo Concert Sekai no Center Water Hall จัดที่นาโกย่าโดม คอนเสิร์ตก่อนงานประกาศผล AKB 48 53 RD Singles Sekai Senbatsu Sousenkayo 15 กันยายน 2561 คอนเสิร์ต BNK 48 1 เซน 2 Get a Concert จัดที่ลานกิจกรรม เซนซันเวิลด์ฟรีคอนเสิร์ต รวมสมาชิก BNK48 ทั้งรุ่นที่ 1 และรุ่นที่ 2 26 มกราคม 2562 คอนเสิร์ต BNK48 Space Mission Concert จัดที่ Impact Arena เมืองทองธานี คอนเสิร์ตก่อนงานประกาศผล BNK 486 TH Single Senbatsu General Election 27 มกราคม 2562 คอนเสิร์ต AKB 48 Group Asia Festival 2019 in Bangkok จัดที่ Impact Arena เมืองทองธานี คอนเสิร์ตรวมวงน้องสาวต่างประเทศของ 48 กรุ๊ป AKB 48 JKT 48 BNK 48 MNL 48 AKB 48 Team SH AKB 48 Team TP SGO 48 24 สิงหาคม 2562 คอนเสิร์ต AKB 48 Group Asia Festival 2019 in Shanghai จัดที่ National Exhibition and Convention Center คอนเสิร์ตรวมวงน้องสาวต่างประเทศของ 48 กรุ๊ป AKB 48 JKT 48 BNK 48 MNL 48 AKB 48 Team SH AKB 48 Team TP SGO 48 17 พฤศจิกายน 2562 คอนเสิร์ต Me and My Cats จัดที่ MCC Hall ศูนย์การค้า เดอะมอลล์ บางกะปิ แฟนมีตติ้งครั้งแรก เป็นแขกรับเชิญคอนเสิร์ตปี 2561 แบบเบิร์ดเบิร์ดโชว์ 2018 ตอน Dream Journey ปี 2562 35 ปี บางจาก อัสนีวสันต์คอนเสิร์ต ผลงานโฆษณา พรีเซนเตอร์แบรนด์แอมบาสเดอร์ ปี 2561 พรีเซนเตอร์ True Point พรีเซนเตอร์ Fujifilm X A5 พรีเซนเตอร์ Yoi Japanese Restaurant พรีเซนเตอร์ช้างสุก พรีเซนเตอร์ FameLab Thailand 2018 พรีเซนเตอร์ ลอตโทโพ พรีเซนเตอร์ โลเรนซีคู พรีเซนเตอร์ Fujifilm Instax SQ6 พรีเซนเตอร์ Mirinda Mix It พรีเซนเตอร์ Samsung Galaxy J8 พรีเซนเตอร์ Toyota Yaris Ativ พรีเซนเตอร์ 12 Plus พรีเซนเตอร์ Coding Thailand พรีเซนเตอร์ Oishi Honey Lemon พรีเซนเตอร์ Toyota Yaris Ativ S บวก พรีเซนเตอร์ Gap Thailand พรีเซนเตอร์ Desserto by BNK48 ปี 2562 พรีเซนเตอร์ FameLab Thailand 2019 พรีเซนเตอร์ UNICEF Thailand 2019 พรีเซนเตอร์ Exit พรีเซนเตอร์ Mirinda Mix It พรีเซนเตอร์ 7-Eleven พรีเซนเตอร์ Toyota Yaris Ativ S บวก ปี 2563 พรีเซนเตอร์ True 5G พรีเซนเตอร์ FameLab Thailand 2020 พรีเซนเตอร์ Gap พรีเซนเตอร์ Longchamp X Pokemon พรีเซนเตอร์ ทิพาย พรีเซนเตอร์ไทยเดนมาร์กมินแลนด์ ผลงานพิธีกร รายการเดินหน้าประเทศไทย 15 กันยายน 2561 รายการ FameLab Thailand 2019 Final Competition 11 พฤษภาคม 2562 รายการร่วมงานแถลงข่าว ทุนการศึกษาค้นพบนักบินอวกาศไทยปี 3 กับโครงการ Discover Thailand Astronauts Scholarship Program 2019 ชั้น 2 ห้องรายการ Sapphires 201 Impact Forum เมืองทองธานี 29 สิงหาคม 2562 รายการผู้ร่วมอภิปราย รพีเสวนาครั้งที่ 10 วิชาการนานาชาติประจำปี 2562 Transformative Learning การเรียนรู้สู่การเปลี่ยนแปลง 28 พฤศจิกายน 2562 รายการ FameLab Thailand 2020 รอบชิงชนะเลิศ 18 กรกฎาคม 2563 รางวัลด้านการแสดง ปี 2562 สมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทย ครั้งที่ 9 สาขาที่เข้าชิง นักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม จากผลงานโฮมสเตย์ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ ปี 2564 รางวัลนาดาษครั้งที่ 12 สาขาที่เข้าชิง ทีมนักแสดงยอดเยี่ยม จากผลงาน One Year 365 วัน บ้านฉัน บ้านเธอ ร่วมกับทีมนักแสดง ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิง รางวัลเยาวชนคนต้นแบบจากสโมสรโรตารี่ พ.ศ. 2560 รางวัลทูตพระพุทธศาสนาประจำวันมาฆบูชา 2561 พ.ศ. 2561 รางวัลบุคคลตัวอย่างทางการศึกษางาน EduLife Expo 2018 จากพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตุ พ.ศ. 2561 รางวัล Female Rising Star จาก OK Awards 2018 พ.ศ. 2561 รางวัลสุดยอดคนรุ่นใหม่จาก ET Thailand Awards พ.ศ. 2561 รางวัลผู้หญิงแห่งปีจากนิตยสาร GQ Thailand พ.ศ. 2561 รางวัลสุดยอดผู้หญิงมา แรงแรงแห่งปี 2018 จากสนุกวิเมน พ.ศ. 2561 รางวัลดาวรุ่งหญิงทรงอิทธิพลแห่งปี 2018 จาก Nine Entertain พ.ศ. 2561 รางวัลเซมาบัตสึโลกจากหนังสือพิมพ์ AKB48 Group พ.ศ. 2561 รางวัลเยาวชนต้นแบบ Youth Idol 2018 รางวัล The Idol of the Year จาก Rainmaker Awards 2018 พ.ศ. 2562 รางวัลดาวรุ่งหญิงมาแรงแห่งปี 2019 จาก Kazz Awards 2019 นิตยสาร Kazz Magazine พ.ศ. 2562 รางวัลเยาวชนต้นแบบ สาขาแรงบันดาลใจของเด็กและเยาวชน จากชมรมสร้างสรรค์และพัฒนาเยาวชนแห่งประเทศไทย Thailand Master Youth 2019 รางวัลสาววัยใสแห่งปี 2020 ในงาน Kazz Award 2020 พ.ศ. 2563 ผลงานหนังสือ Soft Power